กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา สาระที่ 1 ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม ผู้เรียนสามารถเข้าใจหลักธรรมทางศาสนาและปรัชญา รวมถึงปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนาที่ตนเองนับถือ ศึกษาและประยุกต์ใช้ปรัชญาศาสนาและปรัชญาสังคม มีความเปิดกว้างต่อความหลากหลายทางศาสนา และความเชื่อของสังคมในยุคปัจจุบัน สาระที่ 2 หน้าที่พลเมือง ผู้เรียนมีความเข้าใจในเรื่องของสิทธิ เสรีภาพ และหน้าที่ของตนเอง เคารพกฎหมายและรัฐธรรมนูญ มีความรู้เกี่ยวกับสิทธิพลเมือง สิทธิมนุษยชน กระบวนการยุติธรรม รวมถึงปฏิบัติตนตามกฎหมายอย่างเท่าเทียม รู้เท่าทันกฎหมายในยุคดิจิตอล เคารพวัฒนธรรมไทย และเข้าใจในเรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรม และปรับใช้อยู่กับผู้อื่นได้อย่างสันติ สาระที่ 3 เศรษฐศาสตร์ ผู้เรียนเข้าใจหลักการการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เข้าใจลักษณะของระบบเศรษฐกิจโลก เช่น ทุนนิยม สังคมนิยม การค้าเสรี อธิบายและเปรียบเทียบการลงทุนในรูปแบบต่างๆ เช่น หุ้น กองทุน สินทรัพย์ดิจิตอล คริปโตเคอเรนซี สามารถวางแผนค่าใช้จ่าย การออมและการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาระที่ 4 ประวัติศาสตร์ ผู้เรียนสามารถอธิบายพัฒนาการของประวัติศาสตร์ไทย รวมถึงประวัติศาสตร์ประเทศต่างๆ ได้ สามารถค้นคว้าหลักฐานและเชื่อมโยงบทเรียนจากอดีต เพื่อใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาร่วมสมัยจากหลักฐานข้อมูลต่างๆ ที่สามารถรวบรวมมาได้ สาระที่ 5 ภูมิศาสตร์ ผู้เรียนสามารถเข้าใจลักษณะของโลกทางกายภาพและการเปลี่ยนแปลงจากผลกระทบของมนุษย์ เช่น ภาวะโลกร้อน ภัยพิบัติต่างๆ รวมถึงเทคโนโลยีภูมิสารสนเทศ เช่น GIS GPS ในการวิเคราะห์และสื่อสารข้อมูลเชิงพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ และตระหนักรู้ถึงผลกระทบของการใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวัน โดยการปรับรูปแบบการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา จะปรับโดยการเรียนรู้จากการใช้ข้อมูลจากหลักฐานหลายแหล่งนอกจากหนังสือเรียน เนื่องจากหนังสือเรียนไม่ได้ครอบคลุมข้อมูลของหลักฐานทั้งหมด โดยที่ในการเรียนการสอนโดยเฉพาะวิชาประวัติศาสตร์นั้น ให้นักเรียนวิเคราะห์ข้อมูลจากหลักฐานประวัติศาสตร์ โดยมีการเปรียบเทียบข้อมูลจากหลายหลักฐาน รวบรวมหลักฐานต่างๆ และหลายมุมมอง เพราะแต่ละมุมมองมันมีการเขียนประวัติศาสตร์ที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะมีการคิดวิเคราะห์แยกแยะจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งได้ 2. เพิ่มกิจกรรมที่ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในห้องเรียนแทนการเรียนแบบบรรยายทั้งหมด เช่น จัดการโต้วาที มีการ discussion ในเรื่องของปัญหาสังคมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน รวมถึงตั้งคำถามปัญหาหรือประเด็นต่างๆ ให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์แยกแยะครับ